อาใบเตยวันนี้งานดีๆก่อนแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้
ค่ะ งานดีๆค่ะ งานบุญ งานบุญที่โห ไม่ได้ทำมา <laughs> นานมากๆ หมายถึงว่าได้ใส่ชุดไทยแล้วก็ทอดผ้าป่าค่ะ น่าจะเป็นครั้งแรกของชีวิตเลย <laughs> หมายถึงว่าที่แบบแต่งเต็มแล้วก็แบบอยู่บนรถ แล้วก็เจอพี่ๆ แล้วก็ได้แห่อยู่ในขบวนผ้าป่า
อ่า
ถือว่าได้เจอพี่น้องชาวกาญจนบุรี
แฟนๆด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
แปลกๆมากตลอดทาง
น่ารักมากน่ารักมากคือทุกทีก็เอาจริงที่นี่มาเล่นคอนเสิร์ตบ่อยอยู่แล้วแต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้แบบมาร่วมงานบุญ
ค่ะ เห็นคนเรียกตลอด
มันมี
เห็นคนเรียกใบ
ทางเลยใบเตยใบ
เออ
ใช
เตยถ่ายรูปอะไรอย่า
เตย
่ค่ะ
งเงี้ย
เอฟ ซี เอฟ ซีชาวบ่อพลอย
อืม
เออ
อืม
เป็นไงคะร้อนไหมคะวันนี้อยู่บน
มันมีความเขินๆกับชุดไหม
ไม่เลยค่ะโอเคถือว่าแบบอากาศกำลังดีแล้วก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่คือช่วงเนี้ยลมมันเย็นน่ะไปเลยว่ามันก็เลยไม่ได้แผดเผาเท่าไหร่นักค่ะแต่ว่าก็ก็สนุกดีค่ะ
เห็นระวังแหบ
กับชุดไทยมีความเขินๆไหมพี่เตยกับชุดไทยมีความเขินๆนะแบบแต่งเต็มมาก
เขิน <laughs> เขินเขินค่ะไม่ได้ใส่แบบอะไรอย่างนี้นานมากอืมนาน
เห็น เห็นระวังแหบด้วยก็มีพี่แมนแบบวิดีโอคอลมา
ใช่ใช่ค่ะพี่แมนกับเวทมนต์วิดีโอคอลมา
แล้วก็โชว์ชุดด้วยเห็นหัวเราะกันใหญ่เลย
คนเขาชมไหมคะ
เห็นเหมือนกันเขินกัน
reaction เป็นไงบ้าง เขาเห็นใส่ชุดไทย
ลูกลูกสาวดูงงเวทมนต์ดูงงว่าว่าแม่ทำอะไรแม่ทำไมแม่แต่งตัวอย่างนี้
เรียกว่า
แล้วได้บอกลูกสาวไหมคะว่าคุณแม่มา ทำอะไรบ้าง
บอกค่ะบอกบอกว่าคุณแม่มางานนะคะมาทอดผ้าป่าใส่ชุดไทยอะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบงงๆแต่ก็คงเข้าใจ
ค่ะ
ค่ะคุณลูกไม่ถ่ายแต่คุณพ่อดูหัวเราะหนักมากเลยแบบ
<laughs> ใช่พี่แมนแบบพี่แมนไม่นึกว่าจะจริงจังขนาดนี้ใช่ค่ะ
นึกว่าแบบแม่ตัดเต็ม ค่ะ
อ่ะอัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ทำงานแล้วก็แบบช่วยกันเลี้ยงลูกค่ะช่วยกันเลี้ยงลูกก็พยายามเขาเรียกว่าปรับตัว
ค่ะ
ในครอบครัวภายในครอบครัวค่ะ
แต่ล่าสุดเหมือนเห็นแบบว่าไปทำบุญกันหนักมากเลยทั้งคู่เลยพี่แมนด้วยเราด้วย
ใช่ค่ะคือคือก็เป็นการแบบเหมือนแก้บนแหละเพราะก่อนหน้านี้ตั้งแต่เจอเรื่องเจอราวมาแบบครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่พี่แม่อะไรเงี้ยเขาก็ไปบนบานศาลกล่าวไปไหว้พระนั้นพระนี้พอเราได้ได้กลับมาก็ทยอย แก้บนทยอยแบบว่าไปทำบุญไปเจอ พระอาจารย์ไปเจอผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่าเขาเขา เอ่อดีกับทางฝั่งครอบครัวเรามาตลอดตั้งแต่มีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าเพิ่งไปทำบุญวันเกิดกับพี่แมนมาด้วย
ใช่ใช่ค่ะไปสุโขทัยไปหา พระเอ่อ
อันนั้นเป็นอาจารย์ที่เคารพใช่ไหมคะ
พระเกจิค่ะพระอาจารย์ชื่อว่าครูบายานทิพย์
ค่ะ
ค่ะ
เขาได้แนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
คือไม่ได้แนะนำแต่แต่คือครูบายานทิพย์อะเขาเป็นคนที่ทำนายพี่แมนไว้ทายทักพี่แมนไว้ว่าว่าพี่แมนจะได้กลับมา
อ๋อ
ใช่ค่ะพอพี่แมนได้กลับมาพี่แมนก็เลยไปหาเขา
อืมเหมือนเราไปแก้บนอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อะไรอย่างนั้นค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนี้เขาไม่บอกชิปพี่แมนเป็นไงบ้างคะหลังจากนี้
เขาก็บอกว่าจะดีเหมือนหมดเคราะห์หมดโศกหมดเคราะห์หมดโศกตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วอะไรเงี้ยหลังจากนี้ก็จะแบบ
ผ่านเรื่องร้ายๆไปหมดแล้วหมดเคราะห์แล้ว
ให้แบบ สะสมบุญให้แบบว่าทำทุกอย่างหลังจากนี้จะไม่มีไม่มีอะไรที่มันแบบแย่ๆอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับใบเตยล่ะคะพระอาจารย์บอกว่าไงบ้าง
ได้บอกอะไรบ้างเปล่าครับ
กับใบเตยเขาบอกว่าก็บอกว่าแบบเหมือนปีนี้เป็นเป็นเราย่างเข้าอายุที่จะสามสิบเจ็ดใช่ค่ะเขาก็บอกว่าอาจจะอาจจะแบบว่ามีอุปสรรคอะไรหน่อยนะให้สู้ต่อไปหมายแต่หมายถึงว่าเรื่องร้ายๆจะไม่มีแล้วแต่ว่า พอตกเลขคี่อะไรเงี้ยมันก็จะดีน้อยกว่าเลขคู่ อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะพี่แมนปีนี้พี่แมนสี่สิบสองแต่เราสามสิบเจ็ดพี่แมนตกเลขคู่ซึ่งเป็นเลขที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ถือว่าแบบเหมือนได้ไปไหว้ไปกราบท่านไป ไปเขาเรียกไป ลงลงนะหรืออะไรสักอย่างอ่ะหนูก็เรียกไม่ค่อยถูกใช่ประมาณนั้นค่ะ
แต่เราก็เชื่อว่าการมูมันทำให้เราผ่านเรื่องร้ายๆไปใช่ไหมคะ
คือใบเตยอ่ะค่อนข้างจะเฉยๆแต่พี่แมนอ่ะค่อนข้างจะหนักกับเรื่องการมูแล้วก็เชื่อเรื่องนี้อะไรเงี้ยอย่างเราเราก็เอ่อเคารพสักการะตามปกติอะค่ะแต่ว่าเออพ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 ี่แมนแบบชวนไปอย่างเงี้ยก็ก็ไปค่ะช่วงนี้ถ้าว่างก็จะไป
ตอนนี้คือเดินไหว้พระในเรื่องของที่เราบนไว้กับพี่แมนอะไรเงี้ยหมดแล้วยังคะ
ของใบเตยเอาจริงหมดแล้วแต่ของพี่แมนเนี่ยเหมือนยังไม่หมด
ค่ะ
เพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่ม
เพราะว่าเพราะว่าแม่ทางบ้านพี่แมนเขาไปไหว้ให้ลูกชายเยอะมาก ค่ะ
อีกหลายที่เลย
อีกหลายที่
เห็นว่าพี่แมนนี่ติดใจเรื่องการ TikTok ไลฟ์ขายของมากเห็นพี่เตยแบบสอนจน
อ่า
ใช
แบบพี่แมนพยายามให้พี่แมนสอน
่ ใช่ค่ะเราก็พยายาม
ขึ้นไลฟ์สด
เราก็พยายามสอนให้เขาได้รู้จักกับโลกภายนอกเพราะพี่แมนเพิ่งออกมาได้เดือนหนึ่งคือเขาเขายังไม่ค่อยคุ้นกับ Gen Z
อ่า
หรือ Generation ใหม่หรือ Generation ใหม่ก็ต้องอัปเดตคอยสอนว่าเฮ้ยณวันนี้มันมันเป็นแบบนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยณวันนี้แบบมันมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามให้แกค่อยๆแบบได้เรียนรู้กับยุคโลกาภิวัตน์ยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่พี่แมนต้องมาเรียนรู้กับลูกสาวด้วยครับลูกสาวเป็น TikToker อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ว่าพอลูกสาวเป็น TikToker เป็น Gen Gen Alpha อืม
เห็นว่าแบบเวลาแบบมีคนให้ของขวัญเนี่ยพี่แมนก็จะแบบวิ่งเขายังไงอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาว้าว
ใช่ใช่เขาเขาเขางงมากเขาดีใจมากเพราะว่าเขาไม่เคยนึกว่ามีอะไรอย่างนี้แล้วมีแบบว่ามูลค่าด้วยเหรอมีของขวัญมีแบบหัวใจกดหัวใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เรียนรู้ในโลก TikTok ค่ะ
จริงๆพี่แมนเขาชอบไหมคะพอเห็นเราปักตะกร้าอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ก็โอเคนะคะโอเคแต่ว่าด้วยความเป็นผู้ชายมากๆอะเนาะมันก็มันก็ไม่ได้แบบ ทางที่จะแบบมานั่งไลฟ์อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆอะ เอฟ ซี พี่แมนเยอะค่ะเยอะมากในไลฟ์ได้ของขวัญตลอดเวลาไลฟ์
เรียกได้ว่าเราได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีตั้งแต่แบบเรื่องราวผ่านไปมีแฟนคลับแบบเข้าใจเรามากขึ้นจากที่เราต่อสู้เรารู้สึกไงบ้าง
อืม เอาจริงๆก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างแล้วก็แบบให้กำลังใจมาตลอดค่ะณวันนี้มันก็มันก็ได้พิสูจน์หลายๆอย่างแล้วในทางกฎหมายว่าว่าเราไม่มีแบบส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใบเตยขอถามถึงเรื่องการเยียวยาเห็นบอกว่ากำลังยื่นต่อศาลเหมือนกันเรื่องเยียวยาของพี่แม่แล้วก็ของเราด้วย
อ๋อ คือคือตอนนี้ก็มีทาง เอ่อ เขาเรียกว่ากระทรวงยุติธรรมค่ะ
ของทีมทนายใช่ไหมคะ
ที่เขาส่งจดหมายมาให้แล้วอะไรเงี้ย เราก็ เราก็เดี๋ยวเราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเข้าไปที่นั่นค่ะ แล้วก็ไป ไปคุยเจรจาในเรื่องนี้อีกที
เป็นการยื่นทั้งสองคนใช่ไหม
ทั้งสองคนค่ะ ทั้งสอง เอาจริงๆทั้งทุกคนที่ ที่ ที่อยู่กลุ่มเดียวกับเรา แล้วก็ เอ่อ ได้ยกฟ้องออกมาเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็เราก็จะได้รับเขาเรียกว่าสิ้นสุดคำตัดสิน แล้วก็ถึงจะไปยื่นแล้วก็จะ
ไปยื่น
อ๋อแต่ตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนการยื่น
ได้รับ ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
ถือว่าทุกอย่างแบบโล่งอกไปหมด
ค่ะ ก็โล่งค่ะ
เคลียร์
อ่ะหลังจากนี้ดีกว่างานในวงการบันเทิงของพี่แมนจะกลับมา
อ่าจะยังไง
ของพี่แมนนี่ตอนนี้เขาก็ เขาก็รอดูแบบเหมือน step by step เลย ตอนนี้คือเดือนสองเดือนแรกเนี่ยเราก็ให้เวลาเขาได้อยู่กับลูก
ค่ะ
ได้ใช้ชีวิตได้ปรับตัวค่ะ ส่วนใบเตยเนี่ยเราก็เดี๋ยวก็จะมีงานเพลงซิงเกิลใหม่ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวพี่ๆคงได้เซอร์ไพรส์มีผลงานใหม่นะคะ ที่จะให้ได้ดูกันเร็วๆนี้
อ่า
แต่งแล้ว
ค่ะ
ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วเตรียมของขวัญอะไร
ค่ะ
อะไรกันยังไงกัน
พี่แมนเพราะว่า
เอ
บ้าง
เราก็เป็นหนึ่งสาว
จะ จะได้มีแจก
อ
ที่แบบ
moment กันหวาน
เราก็เป็นหนึ่งสาวที่แบบชอบใหญ่
เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
เซอร์ไพรส์ใหญ่อะไรอย่างงี้มาก่อน
เซอร์ไพรส์ คงไม่มีอะไร <laughs> เอาจริงแล้วตอนนี้ก็แค่แบบขอกินข้าวพ่อแม่ลูกอะค่ะ อะไรอย่างเงี้ย อืม มันแบบว่าก็คบกันมาจะสิบห้าปีแล้วเนาะ มันไม่น่าจะมีหวือหวาอะไรละ
ๆอ่า
อืม ตอนนี้ก็เน้นที่ลูกเลยค่ะ ลูกอยากกินอะไรก็ตามเขา
พูดถึงได้กลับมารวมกันเป็นครอบครัวแล้วมีการแบบว่าพูดคุยกันเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแผนในอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้ยัง ยัง ยังค่อนข้างให้มันแบบให้เขาได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติไปก่อน เพราะว่าคือใบเตยว่ามันต้องปรับตัวประมาณหนึ่ง เซตตัวประมาณหนึ่งที่จะถึงที่จะพอที่จะแบบเอ้ยคุยเรื่อง step ต่อไปในชีวิต แล้วก็แต่อย่างเรื่องลูกอ่ะเราคุยกันทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่าไปรับไปส่งลูกดูแลรับผิดชอบทุกๆอย่าง ซึ่งอย่างเวทมนต์เนี่ยเราก็อยากให้เขาเอ่อทำทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ตอนนี้เขาเขาได้กลับมาเจอพ่อเขาก็จะอิน อินกับพ่อมาก จะรักป๊าป๊าเขามาก ก็เลยเรารู้สึกว่าเอออยากให้เขาก็ได้ซึมซับตรงนี้ร่วมกันไปก่อนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอ่ออนาคตเราก็ค่อยๆค่อยๆแบบดูแลกันไป
มีวางแผนจะมีน้องให้น้องเวทมนต์ไหมเอ่ย
คิดว่าน่าจะปิด ปิดอู่ไป <laughs> คิดว่าน่าจะขอปิดอู่ใช่ค่ะ
คนเดียวพอ
คนเดียวพอแล้วแบบว่าเรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับเวทมนต์มากๆแล้ว แล้วก็หลายๆอย่างที่ผ่านมามันก็อยากชดเชยให้เขาแบบแบบที่สุด แล้วก็เขาเราพอใจกับตรงนี้แล้วทั้งคู่ค่ะ แล้วก็อยากเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดอะ คนเดียวก็ทุ่มเท
ค่ะ
แต่ตอนนี้เหมือนเวทมนต์ก็ฉายแววกับนารุปเนาะ
อืม
เออสาย
สองสองน้าหลาน
ใช
แววมาละ
เนาะเป็นแบ่บ influ เลยเออเป็น influ คู่น้าหลาน
ใบเตยสองมาละ
influ influ ค่ะ
อะไรเงี้ย
ก็อยากให้บางวันก็รู้สึกว่าอยากให้รีบโต เพราะว่าจะได้แบบว่าช่วยคุณแม่หาเงิน
ไม่แล้วเวลาน้องรีวิวนี่คือนารุปแบบ บังคับไหม
ไม่โอ้โหไม่ต้องเลยค่ะชอบมากชอบมากเขาเขาเป็นแบบนักรีวิวนักคอนเทนต์เพราะว่าเหมือนโตมากับยุค
เอาเหรอ อ๋อ อ๋อ
TikTok พอเด็กที่โตมากับยุค TikTok เขาก็จะเป็นแบบสาวคอนเทนต์ไปในตัวเขาจะรู้เลยว่าวันนี้มีถ่ายนั่นนะมีถ่ายนี่นะเตรียมแต่งหน้าทำผมเรียบร้อย
อ่ะเขารู้ใช่ไหม คิดให้นารุกได้ไหม
ส่วนใหญ่ณตอนนี้จะเป็นจะเป็นจะต้องมีนาลุกที่คอยช่วย brief ที่คอยช่วยว่าวันนี้จะต้องถ่ายอันนี้นะวันนี้มีงานรีวิวอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เท่ากับว่าน้องสามารถหาเงินช่วยคุณแม่ได้แล้ว
ใช่เอาจริงๆเอาจริงๆช่วยตั้งแต่แม่อยู่ข้างในแล้ว
อยู่ข้างในแล้ว ตอนนี้แปลว่าคิวงานแน่นกว่าคุณแม่หรือเปล่าคะเนี่ยพูดมาขนาดนี้
ค่าตัวแพงกว่าคุณแม่ไหมคะ
อุ้ย
เออ
ก็ คิดว่าแบบอนาคตน่าจะแพงกว่าแม่
อยู่สังกัดใครคะ
ค่ะ
อยู่สังกัดนารุกหรืออยู่สังกัดแม่
นาลุกนาลุกค่ะนาลุกนาลุก
อ่า โอเค
ยกให้
เราอยากจะบอกอะไรกับคนที่รักเราหรือให้กำลังใจเรามาตลอดบ้าง
คือขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆก็สำคัญมากกับครอบครัวเราแล้วก็เอาจริงๆแล้วอ่ะสุดท้ายเนี่ย กำลังใจไม่เท่ากับทุกวันนี้ที่ทุกคนแบบเหมือนยังเชื่อมั่นในตัวเราและครอบครัวของเราค่ะก็ก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอขอบคุณพี่ๆสื่อแล้วก็แฟนเพลงทุกคนค่ะ
โอเคค่ะขอถ่ายภาพนิ่งไปเตยหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ปิ่มพี่ปิ่ม